แต่ฮักจึงยอมว่าสา เป็นอายฮักเจ้าเจ้า บ่ตนคนอื่นบังตาแต่เมื่อใดขาดคนหัวตา ก็หวังว่าคงพอ แต่เมื่อใดขาด
ไฟหน้าเวทีแจ้งโพดพี่น้อง ขอโทษขออภัยอะไร
อายคงพอปีทาง
พี่น้องในเก่ามาทักไปกับพระอภัยมณีต่อย้อนมาความรูปหล่อนักผีเสื้อสมุทรแดนไกลแค่กับใจแต่เห็นหัว พระอภัยมณีภาคตอนปลายค่ำคืนมณีมอบหน้าที่ให้พระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยสิริชัยรับบทบาททำการแสดงครับ
มาแล้วมาแล้ว
บอยศิริชัยออกมาแล้ว
มองมองมองสายตาเลยจ้องแล้วก็มองภาษาเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อกับว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไร
เอาของปลอมเด้อ
เห็นกันละไม่นานเท่าไรเจอตอนรักปักตรงในหัวใจของพี่ดูที่เป็นดังตึกตักตึกตักตึกตักจะทำให้ทายเขาไอ้ขโมยมันคนละ
บอยได้นั่นบอยได้
มองมองมองสายตาเลยจ้องแล้วก็มองภาษาเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อกับว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไรเจอตอนรักปักตรงในหัวใจของพี่ดูที่เป็นดังตึกตักตึกตักตึกตักจะทำให้ทายเขาไอ้ขโมยมันคนละทุนลายไม้แค่ซ้อนฟังของเธอเด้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 อ เป็นอย่างเด้อที่มาคิดดักทางไอ้บอกแกย้อนทางแก่แนวแน่ใจใจพอลงเกิดพอทำลายเหตุความดึกเขาความคิดเจ้าคิดดอกจะแซงกับแซงว่าอยากเอาไว้แต่งน้ำรักจริงก็แต่งน้องสาวไม่ลวงหลอกเจ้าไม่เราไม่รอดลูกปากกับใจยอดจริงกับสันลับริ่งอยู่บนใบบอนสาบันว่าเป็นดนตรีหาดน้องนารีเป็นใจแต่อ่อนความรักของเจ้าทำไมมันมาไม่ไปไม่กลับแน่นอน
มือในท้ายทำทุกฉากเลยพี่น้อง
จะมาพึ่งตายจะกอดกระจัดกระพอน
บอยศิริชัย
ไม่ต้องเจ้าก่อนแต่
แอนอรดี
จะก่อนไม่ได้ฟังจะไงก็นอนก่อนบุญเขาแม่ไม่เจ้าไปสู่คอยในผัวจะได้มาดอกต่อยใจเขายังเจ้าคือสดใสของทองยังที่เจ้าคือสดใสของทองสีเขาดอกยังมีดอกถึงสีแบบนี้ไปที่ที่ต้นไปย้อนลงคนว่าไม่ได้มาละ
งานเจ๊กกะนวล
ลุงนักลาน้ำตาไหลออกให้ลูกสุขของมีท้องมีใจ ดอกเอ๊ะว่าสุขแต่เธออุ้มไม่อุ้มหัวใจเพียงเธออะไรกินบังคับยังเธออะไรกินบังคับยิ่งทุกปัญหาเพื่อเลิกเกินไป หากบ้านไม่หาพ่อแม่คุณเราแก่เสียอกเสียใจ อับอายละอายนะคนเขาที่เจ้าเจ้านาไม่ได้ที่เก่งคนได้ ไก่พี่เอกก็ได้ไก่สมองคำไปเรื่องเพราะเบนีพยาที่เป็นเรื่องนี้เรื่องอุ่นสันทีคนไว้ที่ทาทั้งไหนเขาไอ้คนนาที่พาไปลำเพียงเอียงวันไฟก็จะได้งงวงเอียงวันไฟก็จะได้งงวงหักสมองจะแก้งงกินเพลินมีทั้งไรเวิร์ดที่เดิน ที่เดินโค้ง พระอภัยมณีตกมาในแดนดาวนางม่านยักษ์ใหญ่ กรรมอันใดจ้องหน้าเว้นอันใดจ้องเกี่ยวมองหาป่ากระบอหินมันเป็นไปเพราะใดคนกับยักษ์เสี่ยวกัน เหตุการณ์มันบังคับจะหลีกหนีให้มันได้มองไปทางซ้ายแล้วก็มีตั้งแต่ซากศพมองไปทางขวาแล้วก็เห็นแต่กองกระดูกภายในถ้ำภายในอาณาบริเวณในเมืองยักษ์นี่มีแต่ความอดสูเวทนาพวกเราจะมาตกอยู่ในชะตากรรมแบบนี้ก็ได้จะต้องหาวิธีเปิดปากถ้ำขึ้นสู่เมืองมนุษย์ตอนนี้เลยไปแล้ว
คือเก่าละ
นะเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ทันหอดโตโกงนะเข้าไปสักคนหอดโตโกงเล็กน้อยสิไปปุ๊บเนาะไป
เอา
ฉากนี้พระเอกเขาเล่นนี่พระเอก
เจ้าล้ำคนละเลียงกับมุกไข่เตียงวางซะ
ผู้ข่อยรับเรื่องพระอภัยมณีไหม
นี่เราพระอภัยมณีพระเอกเนี่ย
เอาอันเป็นผู้ข่อยไปน้ำกันที่เป็นผู้น้อยๆคอนลอน
โอ้อันนี้ก็น้อยคือกันละ
อันนี้ก็เป็นตูบตูบ
สูงต่ำดำขาวซ้ำกันในละมันหนึ่งเท่าลื่นกันซื้อ
โอ้ยอันนี้น้ำหนักก็เป็น2 ตันเหมือนบอก
เฮลินพระเอกน้ำมูเนี่ยบริลิน10 กว่าปีแล้ว
อย่าด่าเด้อ เป็นพระเอกด่าบ่ได้ มึงทำใจบ่ได้เอาตัวโกงเป็นพระเอก
พวกน่ะมีหอดก่อนล้ำใส่เอาบาทเนี่ย
ตามสเปกมันบ่ใช่เป็นดาวร้ายอย่างเดียว
แต่ว่าคักบ่คัก
เดี๋ยวปังหน้าพระเอกเลี้ยว มึงเลยเกิดสงสัย เป็นจังไหนเนาะบอยบอกมึงมาเดี๋ยวนี้
มันต่างมูแต่ที่จังวังสัก
ชั่วมา8 ปีแล้วที่กลับใจมันบ่ ปีที่เก่าจังคิดพอ มันเท่าแล้วบ่อยากอายกันบ่
ไฟเวทีแจ้งโพดพี่น้อง
โอ้ยมาเซ็งแท
หน้าพระเอกก็เลยบ่ชัดเจนบ่บันได
้
ที่ว่าเท่าแล้วจะไม่ได้เศร้าพยายามตะพื้ตะพื้อยู่บ่
ขาวเออเฟอไปหมดเลย
เท่ากับเท่าเหี่ยวตะข้อตะหนาไปเพราะท่านเหี่ยวพ่อเม็ดเนี่ย
นั่นคือพระเอกบอย ศิริชัยเด้นั่น
เออ เป็นก็เป็น
อย่าสะโมแต่เว้าความนั้นความนี้ แล้วมึงสิมีความสบายใจอยู่ได้จังได๋นี่ พวกยักษ์พวกผีน้ำจับตัวพวกเรามาอยู่ในเมืองยักษ์ เฮ็ดจังได๋สิมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ได้
เฮ้ย ถ้ามันเป็นตาย้านกะด้อกะเดี้ย บ่แม่นแค่ของกระดูกเด้ มีฮอดขายักษ์หมาแหม
มีหมดซุอย่าง
ยักษ์จะได้ที่ไปกินหมา
แหม
เบิ่งบ่ออกแต่ว่าหยังเป็นหยังเอาโลด
ถอดดวงใจไว้กองหินแล้ว มีหนำซ้ำถอดหีก็ได้แหม
เอ้า จังได๋จังวางซ่าน
ว้าย ของเอเล่อยู่หือเป็นตาย้าน หียักษ์มีฮอดตุ่มบักหอยคัน
อาจจะไปเห็นอยู่ไส
กองเอเล่อยู่หั่นแหม
โอ้ย มันบ่มีในตำราดอก นางผีเสื้อสมุทรนี่ถอดกล่องดวงใจไว้บนเขาพระสุเมรุ แต่ว่าแนวอื่นนี่ถอดบ่ได้ อันเจ้าเห็นน่ะบ่แม่นน้องงัวติ
โอ้ย น้องงัวจังได๋หมอยขึ้นทอแขนเนี่ย ไป ไป ห้ามมาฝั่งนี้จะทำไปเถอะ
ไป หาวิธีเปิดปากถ้ำขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ตอนนี้เลย เร็ว ไป
อ้าว ไป ไปเลย
แล้ว
เอาอีหยังกุมมื่นมาแล้วบาดนี้
หาหมู่เฮ็ดหยังมื้อนึง
ออกกำลังกายแหม
เอา
ออกกำลังกาย
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นคิดสิออกหนีจากถ้ำนี่เด้
บ่ เพิ่นหันพระโอรสเพิ่นว่า โอ้ย พระนางยักษ์มาเป็นตาสีดีแท้เพิ่นว่า คิดว่าจังซั่นล่ะ
ไอ้กูอยู่ไสล่ะ
เอาเบิ่งเรียงยาวๆ ไปเฮา
อยู่ไกลเด้อ พี่ไปค่ะ
อย่าออกมา
เอา ไผล่ะมาบาดนี้
ว่ามันเหี่ยวแตกละติ เออ
จังหวะนี้แล้ว นางผีเสื้อสมุทร
จ๋า
มันจับเอาตัวเรามาหยังอยู่นี่ฮะ ปล่อยเราไปเถอะ
เอ้า คือว่าจังซั่นบัดทีนี้อีแม่ จังด่าหาจังถามว่าแม่นจับเรามาหยังบัดนี้นะ เอาก็ยังว่าจับมาเป็นผัว จับมาเป็นผัวไปยังบัด
เป็นผัวเป็นเมียกันได้จังได๋ ผู้หนึ่งเป็นคน ผู้หนึ่งเป็นยักษ์พี่หยังคือบ่หาเอาผัวยักษ์
เนี่ย
อำเภอกระนวนบ่มีติยักษ์แถวเนี่ย
มีบ่พี่น้อง มียักษ์บ่แถวนี่
มียักษ์กุมมื่น
ตะกี้เราบ่แม่นยักษ์ดอกนั่น <laughs> จะว่ามีบ่มีล่ะพี่ไป
ไปหาอยู่วงไฮโลเด้อยักษ์เด้อ วงไฮโลมียักษ์
ใหญ่หายใหญ่ขาดไปเนาะ
เนี่ย ตีอีกแล้วบัดทีนี้ จะแม่นบ่อึดแต่แนวตี บัดนี้ตีว่าใหญ่ว่าซั่น โอ้ย ผู้ใดก็กะมักของใหญ่เบิดนั่นล่ะ ไอ้ล่างเพิ่นก็ยังมักของใหญ่นี่ นี่ เบิดเดินนี่เพิ่นมักของใหญ่เบิดนี่ คันบ่เชื่อสิซาวเสียงให้เบิ่ง ขอเสียงคนมักของใหญ่ได้แล้ว ได้ยินไปบ่
มีแต่จุ่มบ้านหนองกุงใหญ่ละมักของใหญ่ทั้ง
แม่นบ่ ทางนี้ก็มักคือกันละเนาะอีแม่
พี่นางผีเสื้อ ความรักของเจ้านี่มันมากมายปานใด เจ้าถึงขนาดต้องจับตัวเรามานี่เหรอ
พี่เอ้ย ไม่จะมาสิงานไปใส่ดอก
เล่าคอนไว้
แต่ว่าความรักนี่บ่มีขีดจำกัด
ยังไงยังได้มาอยู่ขังยักษ์วันนี้แม่เนาะ
รักบ่มีพรมแดนอีหยังสิมากัน
ว่าน่ะว่าน่ะ
มองจากเห็นพระองค์แล้วมันต่ำสวงอ่อนเอา
แล้วเบิ่งบันไทยว่าเป็นดาบรถ10 ล้อ
ตีนั่นตีนี่เลยเถอะอีแม่เอ้ยได้ซุนกิ้งก็แล้วว้ายเกิดอารมณ์ทางเพศ ลาเอ้ยมีหน่อยกินตามหน่อยนะลูกเด้อ
ยักษ์ยังไงไม่คิดดื้อครับ
เอายังมาอยากได้ผัวเด้อ พี่เอ้ย พี่ไพขา อาจจะมาตีนั่นตีนี่เลยทองให้เขาซุนคิงจักหน่อยเนี่ยมั้ง พี่ไพ
ครับผม
เอา คือมาจากสันแล้วบัดนี้เสียงไปยังคือเพี้ยนจังจี้
โอ้ยพี่วัดลงคอ
หวัดลงคอบอกพี่ไพ
ครับโอ้ย
พี่ไพขา
ครับผม
อันอย่ามาจังสันจังซี่หรอกซอยเหลียน้ำท่วมจาก3-0ได้ไหม
โอ้ยพี่ให้สี่เลย
ไอ้จีเลยว่าจันมักคือกันเลย พี่เจ้าเอา
ครับ
งับเข้ามาอีกเนี่ยเอาตูดเข้ามาอีกเนี่ยเร็วๆเอาตูดเข้ามาอีกเนี่ยโอ้โอ้โอ้
อย่าติงดูหลายมันสิรู้
โอ้โอ้ยันมันหลุดขึ้นกัน พี่ไพ่
ครับ
มันเป็นอย่างคือเป็นหยาหยาแข็งแข็งจังสิ
โอ้ยพี่ฝังมุก
เอาอันฟังมุกมันคือว่ามันเป็นเลื่อนปืดเลื่อนปืดสนะมันคือเป็นแข็งแข็งอันเนี้ย
โอ้ยกระแข็งจังไงน้องมันหลายแม่
เอาบ่เป็นอย่างน้องคนใดความมีเองไม่เคยปราณีใครมาจันเปิ้นว่า ให้ข้างเนี่ยเด้อ
เออครับเลยพี่ฟังเลยเอาญี่ปุ่นญี่ปุ่นเด้อ
โอ้เย่ โอ้ my god
เยี่ยม
อาจิบะ
นั่นคือบอยสิริชัยเด้
อาจิให้เกียอาจิให้
พี่น้อง แต่ว่าหน้าตาบ่ชัดเจนหรอกเพราะว่าไฟเวทีเขาเจ้าแจ้งเกินประมาณ
เอาจังซี่จ้า
ก็เลยจับ
เอามาสวนลิ้นกันเนี่ยมันเลี้ยว
ความงามความสวยบ่ได้เพราะปานใด
สวนลิ้นจุ๊บจุ๊บ
มันก็เลยเป็นขาวๆไปนะ ตะปนก็อยู่หน้าเวทีนี่ล่ะ
อีห่ามึงเอ้ย
ห่างบ่พ่อว่า
มึงเรียนผัวออกมาอย่างที่ปอบมึง
เชียดอ่ะ
กูสิลอกขาของเขา
เอาขาของจะมาทำความสะอาดปากแม่แล้วบงกินหมาเน่าไหมสิ้นแขว
เออเออ มึงอย่าเล่นสกปรกปานนั้น
สกปรก
ว่าสกปรกจังได๋ มึงเอาออกมาหยังนี่
แปรงสีฟันยักษ์นี่
ก็แปรงสีฟันจังได๋ คือจังแนวขัดห้องน้ำแท้อ๋อ
มันใส่นำกันได้ ทูอินวันมา
เนี่ย อย่ามาบอกไปทั่ว มึงใส่ผู้เดียวโลด กูบ่ใส่กับมึงดอก
เอาอีนี่
เข้าไป มึงอย่ามาเสียกอยู่นี่ ไป
วิดีโอนี้ยาวเกินไปแล้วพี่น้อง
บอกแล้วมาสี่คนควบกูอยู่นี่
สี่คนควบกูเอานี่ทางมดลูกกูออกมา
เอาอีนี่
มึงจะเป็นบ้าแท้ มึงสิเฮ็ดหยัง
ขอตัด
มึงสิเซิงมนุษย์
วิดีโอไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
เซิงจังไหน มนุษย์มันหำน้อย
หำน้อยแล้วมันเป็นหยังบัด
หำน้อย
สบายดี
เรียกว่ามันสร้างห้าง มึงจะไปเซิงจังไหน มันเข้าบ่ได้ มึงสิเอาเข้าฮูดังมึงติ
กูบ่คิดยากจักเม็ด คันมันแม่นมันน้อยแม่นบ่ กูก็สิบายแค่นั้น ทีเดียวก็สิไข่อึ้งลึง อึ้งลึง อึ้งลึงขึ้นเอง มึงบ่ต้องมาคิดยากกับกูดอก ไป
ที่กินค่ะ
เออ มีหน้าที่ก็แล้วกัน อีหยัง
หมาขี้เหี้ยนเงื่อน